อื้อปาด เบิ่งเอาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่องโจ้คำโป่ม Channel อีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับผมตำบักหุ่งกลางทงกลาง เขาเอิ้นไว้ยังไงกลางป่าเขาเอิ้นบ่เชฟ
แม่นครับปลาเขาปลาน้ำเฮานี่ละ
อื้
ปลาหน้า
อแม่นครับอื้อปาด เบิ่งเอาครับผมลูกสมุนเนี่ยเนี่ยครับผมตำบักหุ่งสิให้กินให้เบิดเลยมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเอากล้องเอามาครบแก๊งเลยเพิ่นว่าบรรยากาศสวยๆพี่น้องครับ ปาด
แซ่บๆเลยมันนี่
แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้อู้บรรยากาศครับพี่น้องงามอีหลีครับพี่น้องเอา
ตำทงไห้ทงหน้า
เออครับผม เก่าลังเขียว
จะไม่ก็ได้ใส่เบ็ดกบแล้วครับ
ยืนอยู่ ครับผมเอาเชฟอันดับแรกเฮ็ดจังไดบาดนี้ตำสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะ
อ่าเอาดับแรกครับใส่มักพริกครับ พริกเด้อ
อุ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง โคกกันใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอาตบมือตบมือ แต่ว่าตบมือว่าได้กิน
ใส่ผงนวดลงไปน้ำแดงหน่อย
เฮ้ยปวดนะครับพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดครับ
อ่ะ
มานี่ยั่วแล้วครับยั่วแล้ว
ต่อไป
ครับผม
ของดีครับของดีอีสานครับ
อ
น้ำปลาร้า
ืม ว้าว มาแล้วพี่น้อง ใส่ไรแสบหลายอันปะ
ครับผม
มีความนัวในตัวอันปะเชฟ
นวดในตัวแล้วครับ
ปาดพูดอะไร ปักตบมืออยู่กลางเย็ดหนาคือเหม็นตัวจะตั้น เสือกูจะได้กินวะที เบิ่งเอาครับพี่น้องเออ
เน่าครับเน่า
บักนาวครับผมเนี่ยครับผม เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศดีดีครับผม น้ำลายแตกอุดาน้ำลายแตกว่ะ เอาครับผมบักนาวลงแล้วอือเอาละครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม
เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน
เนี่ยครับ
ผมนัวอีกจักหน่อยครับ
ผงนัวอันว่าว่าไม่น้ำตาลป่ะ
เอาไว้น้ำตาลครับน้ำตาล
คิดว่าเป็นน้ำตาล
แม่นครับ มองให้ออกครับมองให้ออก อันนี้น้ำตาลครับน้ำตาลเด้อ มาน้ำให้น้ำหน้าก็ต้องใส่มากสิแหละครับอันนี้น้ำตาล
เบิ่งเอาครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม
ปลาไส้ขาว
อือฮือฮือปาด
เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานครับ มักเผ็ดปะเด็กน้อย มักเผ็ดเป็นว่าจัดไปครับ
ปลาจักหน่อยครับน้ำปลา
น้ำปลาน้อยหนึ่งครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง
พิเศษครับเกียเลียน
เขียเทศเขียเลียนหู ชุดเซฟคาราเมาเนาะครับเนาะ พวกนะครับพวกนะ
เขียปอครับเขียปอ
เขียปอลงไปครับ ปาด
ตัวครับตัวตัวฝักเงา
เนี่ยครับถั่วฝักยาว
ต้องใส่มีดครับใส่มือเลย
เนี่ย
หน่อยมีแขวอยู่ ใส่เวลายัวครับยัวครับ
เอาละครับพี่น้องเบิ่งครับผม ยัวแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำต้องตบจากไรวะ
กันเศร้าทบสิว่าได้กินว่าท่านว่า เนี่ยครับพี่น้อง บรรยากาศได้การเลยพี่น้องเอ้ย ปาด เพียงไหน
แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่เคยพอ
มันครับ
มึงพี่น้องสิซุ่มกล้องเข้าไปใกล้ๆเด้อ เนี่ยครับผม อุ้ย ปาดกว่านะครับ อ่ะบัดนี้เป็นยังบัดนี้ แข้ง
วัตถุดิบของเฮา
แข้งลงอีกเชฟ
วัตถุดิบครับ
ครับผม
มะละกอหรือมะฮุงบ้านเฮาแหละครับ
มะละกอ
ใส่ลงไป
ปาด
ใส่ลงไป ใส่ลงไป
เนี่ยครับผม เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้บรรยากาศได้
ใส่ด้วยตบท้ายด้วย
นี่ครับผมข้าวปุ้น
ขนมจีนครับ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
เดี๋ยวเวลาสัวครับวันนี้
สวยเลยครับบัดนี้ เนี่ย บ่ต้องชิมเลยเห็นปะเชฟ
บอบอเสียบนะครับ
บ่ชิมเลยเห็นปะ อู้ ปาดอย่าเด้อพี่น้องเด้อพูดนะครับผม ปาด เบิ่งเอาครับพี่น้อง เนี่ยแล้วครับพี่น้องเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเชฟตำเรียบร้อยแล้วเอาเชฟสั่งให้ชิมเหมือนกันนะ
มา
ผู้ใดว่าแซ่บบ่แซ่บเออ
เสียบเสียบเสียบ นะคำยังไงพูดละคำยังไง
เออคำแรกต้องกับปม
เอาผมผมไปเลย
อู้ เออเป็นยังไง เป็นยังไง มันเป็น
เสียมเสียมเสียม
เออกำปมปมอู้อู้นะ ขอเขาเด้อขอเขา โอ้ยอะไรย่อม เอาไปยังไง ย่ำวะกันย่ำยกนิ้วโป้ สุดยอดวะ นี่แหละครับผมพี่น้อง ปาดเนี่ยครับผมพี่น้อง <laughs> มือนี้จัดให้
ตำเด็กหน่อยเด็กดากกินซื้อได้มื้อนี้เพราะว่า
ครับ
เก็บจะได้ไป ไปกันแท้ให้นั่นจักบาทกัน
ทางเงิน เออ เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเชฟขอตัวแล้วสิใส่เล็กน้อยกินสู้เบิ่งจะข้าวเนาะครับผมแล้วก็ สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปาดเป็ดบ่อุดัด เอาละครับพี่น้อง ปาดเป็นไงอุดัด แซ่บปะ
ก็หลุดเนี่ย
ยังกว่าเป็ด
หนาก็ปม
ห้ามกินน้ำกันกินพระท่านได้เบิดห้ามกินน้ำ นี่แหละครับพี่น้องช่องโจ้คำโป่มเนาะครับผม อาสำหรับมื้อนี้ช่องโจ้คำโป่มสวัสดีครับ สวัสดีงามๆบ๊ายบาย
แล้ว